10% นะคะ แล้วเราจะเอาไปผัดกันค่ะ นี่ค่ะ ใกล้ได้แล้ว เนื้อปลา สุก 80% นะคะ แล้วก็นี่ปู่คิดเอาค่ะ
อืม
ใส่จมูกละ
ปลาลง
ปลาลงเลยเหรอคะปลาลงเลยค่ะ เราไม่ต้องทอดนะคะ เราใช้วิธีการลวกปลาให้สุกประมาณ 70-80% ค่ะ แล้วก็เอาน้ำพริกที่เหลือใส่เลยค่ะ เชฟกระทะอะไรเนี่ย
หืม
เขาเชฟกระทะห้างเขาดังมาแล้วแล้วพ่อจะเป็นเชฟกระทะอะไร
เชฟกระทะเก่า
กระทะเก่า เอากระทะใหม่ก็ไม่เอาจะเอากระทะเก่าค่ะเชฟกระทะเก่าค่ะเนี่ย จะดังไหมเนาะเชฟกระทะเก่าเนี่ยฮะ ใส่น้ำไม่ปูน้ำล้างครกด้วยนะคะ คนนานนะคะ เดี๋ยวมันจะเละค่ะเพราะปลามันสุกแล้วนี่ ใส่น้ำไปเลยค่ะ พอปลาสุกเราค่อยใส่ อะไรนะอันนั้นน่ะคืออะไรปู่สันมะพร้าว
ใส่มา
ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ หอมทุบนะคะหอมทุบ ปรุงค่ะปรุง ใส่ นี่น้ำมันหอยนิดหน่อย น้ำปลา น่ะพอแล้วค่ะน้ำปลา อะไรอีกคะ เอานั่นก็น้ำปลานะปู่
ไม่ใช่น้ำปลา
น้ำปลาค่ะ
เอาเหรอ
น้ำปลาค่ะ
โอ้โทษทีพอแล้ว
ค่ะพอแล้วค่ะ
นึกว่าซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวอยู่นู่นค่ะอยู่ข้างในนะคะ มันจะเค็มสวแล้วอย่ากินเค็มนะคะ ให้หอมนะคะ สีขาวนิดนึงน้ำตาล ช้อนชาหนึ่งก็พอค่ะ เอาต้นหอมด้วยไหมปู่
ถ้ามีก็ดี
น่าจะไม่มี <laughs> ต้องไปเก็บ ที่สวนค่ะ นี่ใบกะเพราบ้านเราค่ะ กำลังออกเยอะเลยค่ะ อะไรนะปู่น้ำตาลอีกนิดนึง <laughs> นี่ไอ้นี่นี่ค่ะคนทำใส่ใจด้วยไหมคะคนทำ <laughs> นี่พอแล้วค่ะตักได้เลยค่ะตักได้เลยค่ะ
พอแล้ว ชิมดูก่อนนิดนึง
อืม